สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาค่ะและยังคงพูดคุยกันเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะคะต่อผู้ประกันตนทุกมาตราเช่นเคยค่ะวันนี้ดิฉันรังสีมาสฤงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนวันนี้เน้นหนักไปที่มาตรา 39 นะคะว่าผู้ประกันตนเองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วก็มีสิทธิประโยชน์อะไรยังไงนะคะพูดคุยกันกับคุณจิราพรสิริมุตลินนิติกรชำนาญการพิเศษกองนิติการของสำนักงานประกันสังคมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับเช่นเคยนะครับก็มีปัญหาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 02 338 3837 ถึง 9 นะครับเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับวันนี้เราเน้นเป็นพิเศษนะครับวิทยากรอาจจะเป็นหน้าใหม่สักหน่อยนะฮะเพิ่งมาวันแรกนะครับคุณจิราพรแต่ว่าจะเน้นหนักในเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของมาตรา
ค่ะ
39 ในหลักประกันสังคมนะครับ
ใช่ค่ะคุณจิราพรอาจจะดูใหม่สำหรับรายการของเราแต่ว่าใครที่ไปติดตามที่สำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้เก่าแล้วนะคะอยู่มาจนรู้ทุกอย่างของประกันสังคมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากจะมาตรา
ครับ ฮะ
39 ทุกมาตราทุกคำถามของประกันสังคมโทรศัพท์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 11 โมงค่ะ
ครับก็ถ้าพูดถึง การที่จะมีสิทธิประโยชน์ในมาตรา 39 นะครับซึ่งเป็นผู้ ว่างงานนะครับเราก็ต้องพูดถึงในเรื่องของคนที่ทำงานก่อน
ค่ะ
นะฮะคนที่ทำงานออกมาถ้าสมมติออกจากงาน ตามมาตรา 33 อันนี้จะต้องทำปฏิบัติยังไงเพื่อที่จะได้สิทธิ์ตามมาตรา 39 ครับ
ค่ะตามกฎหมายประกันสังคมนะคะผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นะคะจะต้องผ่านการเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการมาก่อนนะคะโดยที่เราเรียกมาตรา
อืม
33 นะคะ
ครับ
เมื่อสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างตามมาตรา 33 แล้วจะแสดงความจำนงเป็นมาตรา 39 ต้องตรวจสอบคุณสมบัติว่าตนเองนั้นนะคะมีการจ่ายเงินสมทบมาอย่างน้อย 12 เดือนหรือไม่
อ๋อก็คืออยู่
ค่ะ
ค่ะ
ในมาตรา 33 ส่งเงินมาครบ1ปีอันนี้
33 ค่ะ 12 เดือน
12ก็ครบ
ค่ะ
เออ
ประมาณ1ปี12
ค่ะ
ค่ะ
เดือนนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเข้างาน5เดือนออกจากงานเข้าเดือน5เดือนอันนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อันนั้นมารวมกันได้
มารวมกันได้ต้องอย่างน้อย
อ๋อ
อืม
12 เดือน
12 เดือน
คือ
นะคะค่ะ
นะฮะ
ไม่ใช่ระยะเวลาทำงานต้องเป็นระยะเวลาที่ส่งเงินเข้าประกันสังคม
ที่ส่งเงิน ค่ะเป็นเงื่อนเวลา
ก็ส่งเงินสมทบเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ที่นายจ้างหักนี่แหละ
ค่ะ
ฮะ
จริงๆอาจจะทำงาน2 ปีแต่ว่าส่งเงินมาแค่ปีเดียวอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกัน
ค่ะ ได้ค่ะเงื่อนเวลาไม่จำเป็นต้องเดือนต้องติดต่อกันเว้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่างกันได้แต่ว่ารวมแล้วต้องไม่น้อยกว่า
รวมแล้ว
12 เดือน
อ๋อ
ค่ะถ้าเกิดว่าทำงานมาหลายปีแต่ว่าส่งบ้างเข้าบ้างออกบ้างมีสัก 7-8 เดือนแบบนี้ถือว่าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
อ๋อ
สิทธิ์
ค่ะ
นะครับในที่จะสมัครมาตรา
ค่ะ
มาตรา 39 ไม่ได้ค่ะ
39 นะครับเพราะฉะนั้นคนที่โทรพยายามโทรมาถามว่าทำงาน5เดือน6เดือนอันนี้หมดสิทธิ์เลยนะ
ค่ะ
เออ
ฮะอันนี้ต้องย้ำกัน
ก็ต้องอดทนทำต่อไป
นะฮะต้องทำ
ค่ะ
แต่
หรือไม่ก็ไปหานายจ้าง
ต้องทำให้ครบ
เอ
เพิ่มหานายจ้างใหม่
อ ถ้าทำที่นี่ไม่ได้ไปทำที่อื่นไปสะสมให้มันครบ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับเอาละครับจากมาตรา33ครับ
ค่ะ ค่ะจากมาตรา 33 ใช่ไหมคะยื่นแสดงความจำนงที่สำนักงานประกันสังคมเพื่อที่ จะสมัครเป็นมาตรา 39 นะคะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อสมัครเป็นมาตรา 39 ก็จะเป็นผู้ประกันตนต่อเนื่องตามกฎหมายประกันสังคมของเรา
สมมุติผมออกจากงานปุ๊บนะฮะกรณีถ้าผมถูกไล่ออกในนี้ผมมีสิทธิ์ไหม
ค่ะ มีสิทธิ์ค่ะทุกกรณีนะคะ
มีสิทธิ์ใช่ไหมทุกกรณี
ค่ะเพราะว่ากรณีสมัครมาตรา
ค่ะ
39 มีเงื่อนเวลาเท่านั้นเองว่าต้องส่งเงินสมทบอย่างน้อย 12 เดือนและเป็นผู้ประกันตนมาตรา
อ๋อฮะ ครับ
33 มาก่อนส่วนกรณีเป็นมาตรา 33 จะถูกไล่ออกถูกเลิกจ้างหรือลาออกเอง
อันนี้
ไม่มีผลค่ะ
ไม่มีผล
อ๋อถึงแม้ว่าจะ
สมัครได้หมด
ไม่มีเงื่อนไขตรงนี้
การไล่ออกเนี่ยเป็นเรื่องของคดีความด้วยไปทะเลาะเบาะแว้งตีกันจนเจ้านายไล่ออก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มาสมัครได้
มาสมัครได้ค่ะ
มาสมัครได้
อ๋
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเนื่องกัน
อ
ไม่เกี่ยวเนื่อง
ในเรื่องของเงื่อนเวลาหรือ
ค่ะ
ในเงื่อนของข้อกฎหมายนะครับหรือเงื่อนของระเบียบของบริษัทที่ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
สังกัดเป็นลูกจ้างอยู่อันนี้ไม่
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกันแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่า12เดือนต้องมี
ค่ะ ต้องมี 12 เดือนแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ท่านนั้นจะต้องมาสมัครยื่นแสดงความจำนงเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ภายใน 6 เดือนนับแต่วันที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง
อ๋อฮะ ครับภายใน6เดือน
ค่ะ
ค่ะถ้า
อย่างสมมุติผมออกจากงานปุ๊บเนี่ยผมจะต้องไปที่ประกันสังคมหรือไปที่จัดหางานก่อน
ค่ะ ไปที่สำนักงานประกันสังคมที่ใกล้บ้านที่สุด
ค่ะ
ที่ใกล้บ้านที่สุด
นะคะ ค่ะ
ใกล้ที่ทำงานก็ได้
นะครับ
ค่ะที่ไหนก็ได้ที่สะดวกที่สุด
อ๋อที่สะดวกที่สุด
อืม
ค่ะ
สมมติทำงานกรุงเทพพอโอ้โหตกงานโดนไล่ออกจากงานปุ๊บกลับบ้านไปอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
ต้องกลับมากรุงเทพไหมคะ
ไม่ค่ะไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดขอนแก่นได้
อื
ค่ะ
ม
อยู่ภูมิลำเนาที่ไหนก็ไปที่ สำนักงานประกันสังคมในภูมิลำเนาท้องที่นั้น
ครับเพราะตอนนี้ระบบมันพูกัน
ค่ะ
ค่ะ
มันออนไลน์
นะฮะก็คือออนไลน์กันหมด
ค่ะ
เออ
นำบัตรประจำตัวประชาชนให้เขาตรวจสอบว่าเป็นผู้ประกันตนมีเงื่อนเวลาครบ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ค่ะยื่นแบบแสดงความจำนงทางสำนักงานประกันสังคมก็จะดำเนินการให้แต่
ครับ
อืม
ต้องภายใน6เดือนนับแต่สิ้นสภาพนะคะเกินไปวันหนึ่งก็ไม่ได้
ครับเกินไปวันเดียวก็ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะต้องภายใน6 เดือน
ดังนั้นก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชะล่าใจ
โห วันเดียวก็ไม่ได้
เพราะว่า
ค่ะ
ในสิทธิ์ของมาตรา33เนี่ยคุณยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของมาตรา33 ได้ไปอีก6เดือนใช่
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะอันนี้แหละคนเราอาจจะชะล่าใจไม่ไปสมัครเดี๋ยวขอก่อน
อืม
เอารอไว้ก่อน
พักผ่อนก่อนเออเดี๋ยวค่อยไป
ค่ะ
ก่อนเรื่องอะไรต้องไปจ่ายอีก6เดือนใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ฮะหลายคนเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ตรงกับที่มีสายโทรเข้ามาเมื่อวานเลยนะคุณโดม
ครับ ที่หลุดไปไง
ใช่นะคะพอบอกว่านึกว่า6 เดือน
ขาดไป2 วันบ้าง 3วันบ้าง
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นภายในเดือนนั้นที่หมดแต่ปรากฏว่าออกตั้งแต่1สิงหา
ครับ
ไปสมัครอีกทีนู่นสิ้นเดือนกุมภา
ค่ะ
ขาดเลย
เลยหลุดไปเลย
ขาดเลย
ถึงแม้ว่าช่วงเดือนเนี่ยจะยัง6เดือนก็จริงแต่ถ้านับจากวันแล้วเนี่ยออก1สิงหา1กุมภาต้องรีบสมัครใช่ไหมคะ
นะฮะ
สิงต้องนับเป็นเดือนนะคะถ้าสิ้นสภาพ1สิงหาก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาภายในวันที่31มกรานะคะ
โอ้อันนี้เลยยาวเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้า1 กุมภาพันธ์ก็คาบเกี่ยวนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็หมดสิทธิ์ทันที
หมดสิทธิ์ทันที
โอ้โห
ค่ะ
เสียดายมากเลยนะคะอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนช่วงระหว่างเดือนเช่นว่าวันนี้ใช่ไหมคะวันนี้วันที่10วันนี้วันที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
19นะคะวันที่19ถ้าลาออกวันนี้สิ้นสภาพวันนี้ไม่ได้ทำงานตั้งแต่วันนี้ครบ6เดือนก็ไปเป็นต้นไปคือวันที่18นะคะก็18ของเดือนที่
อืม
นั้นไปไม่ใช่สิ้นเดือน
ก็คือต้องให้มันนับชนวันกันเลย
นับชนวันก่อนวันที่จะถึงตรงนี้แต่ถ้า
ครับ ครับ
เออ
ลาออกสิ้นเดือนพอดีปุ๊บเราก็จะเริ่มต้นนับต้นเดือนถัดไป
อ๋อ
อืม
เป็น1เดือนค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอออกจากงานแล้วนะครับไปที่สำนักงานประสงค์อันนี้ต้องไปแจ้ง ในเรื่องของที่กรมการจัดหางานไหมต้องไปแจ้งไปขึ้นทะเบียนไหม
กรณีถ้าเป็นมาตรา 33 และสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนใช่ไหมคะเงื่อนเวลาในกรณี
ครับ
ว่างงานครบให้ไปขึ้นทะเบียนนะคะที่จัดหางานจังหวัดที่ใกล้บ้านที่สุด
ที่ใกล้บ้าน
ค่ะ
เพราะว่ากรณีมาตรา 33 ถ้าสิ้นสภาพแล้วอยู่ในเงื่อนเวลาเงื่อนไขจะได้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน
อืม
อ๋อชดเชยการว่างงานมีอีกอันนี้ของ
ค่ะ ของมาตรา 33 ค่ะ
มาตรา 33 ถ้าคุณไม่ไปขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ก็
คุณก็
ก็ไม่ได้
ต้องมาขึ้นทะเบียนภายใน30วันนะคะ
ฮะ
กรณีว่างงานถ้าขึ้นทะเบียนภายใน30วันสิทธิก็จะได้ตามกฎหมายกำหนดเป๊ะ
เอ
แต่ถ้า
เออ
อ
เกินไปสักวันหนึ่งสิทธิที่จะได้รับกรณีว่างงานก็จะลดน้อยลงตามลำดับ
ครับ อืม
มันก็จะค่อยๆหดลงไป
หด
ค่อยๆ
ตามวัน
ลงไปค่ะ
หดไป นะฮะ
มาแจ้งวันไหนเหลือกี่วันรับไปแค่นั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอแจ้งทีหลังปุ๊บจะขอรับตั้งแต่ต้นเลยอันนี้ไม่
แล้ว อ่า
ค่ะ
ได้
ครับอันนี้พอมาสมัครมาตรา39นะครับกรณีว่างงานอันนี้ขั้นตอนนะครับคุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครมาตรา39นะครับเป็นยังไงฮะนอกจากมีส่งมาครบ12เดือนแล้วต้องอายุยังไงฮะ15ปี
กรณีมาตรา 39 ไม่จำกัดอายุนะคะ
ไม่จำกัด
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่มาสมัครมาตรา
นะฮะ
39 อายุ 61 ปี 65 ปีได้หมด
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
ได้หมด
ค่ะเรามี
อ
ได้หมดนะฮะ
แต่เงื่อนเวลาอย่างน้อย 12 เดือนแล้วมาสมัครภายใน 6 เดือนนับแต่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
33 อายุไม่จำกัดค่ะ
ค่ะ
ส่วนมาตรา33นี่จำกัด
มาตรา 33 จะจำกัดว่าอายุจะต้องไม่ต่ำกว่า 15 นะคะและ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่มาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ต้องอายุไม่เกิน 60ปี
อ๋อ
นะคะแต
เออ
อันนี้แตกต่างกัน
่ว่าขณะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทำงานที่โรงงานสถานประกอบการนั้น ตนเองอายุเกิน 60 ปีก็ยังเป็นมาตรา 33 ต่อเนื่องถ้าไม่ลาออก
ยังอยู่ได้ไม่ต้อง
อ๋อ
ค่ะ
ออก
ถ้าสมัครมาแล้วยังต่อเนื่องได้
ค่ะถ้ายังอยู่ในเป็นมาตรา
ค่ะ
เออ
33 ถึงอายุ 80 ปียังทำงานอยู่ก็เป็นได้
ครับ ก็เป็นได้
ก็ได้แล้วถ้าอย่างนี้บริษัทเนี่ยบางคนเขาบอกว่าในจังหวัดเขาอาหารการกินดีคนอายุยืนนะคะอยากจะรับคนที่อายุเกิน60เข้ามาทำงานรับมาใหม่เลยอย่างนี้ต้องเข้าประกันสังคมไหมคะ
ค่ะ ถ้ามาเกิน 60 ปีแล้วรับมาทำงานที่บริษัทใหม่
ค่ะ
ไม่ต้องเข้าประกันสังคม เพราะว่ากฎหมายเราบอกว่าถ้าเกิน 60 ปี เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่
อืม
ครับ
ได้ค่ะ
โอ
อา
้
ค่ะ
เสียดายเนาะ
นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะแข็งแรงก็ตาม
ใช่ครับ
งี้ก็ต้องห้ามออกจากงานนะ
ค่ะ
ใช่ๆ
พอช่วงจะอายุสัก57 58 59 60 มาต่างๆ พวกนี้ดูแลตัวเองดีๆเข้าไว้
ครับ
ค่ะ
ถ้ายังคงอยู่ในระบบทำงานได้ก็ทำงานต่อไป
ค่ะ
อันนี้พอมาพูดถึงมาตรา39เราสมัครไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้จะต้อง ได้สิทธิอะไรบ้างยังไง แตกต่างจากมาตรา33ขนาดไหน
ค่ะ
อา
กรณีของมาตรา39ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ สิทธิจะได้คล้ายๆกับมาตรา 33ทุกประการยกเว้นไม่มีประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน
ครับ เดี๋ยวมีกราฟิกขึ้นนะครับมีข้อแตกต่างกันระหว่างมาตรา 33 39 แล้วก็40นะครับให้ดูดีๆนะฮะในกราฟิกนี่
ค่ะ 33
นี่
ค่ะ
นะครับ
แบบนี้นะคะ
มาตรา 39จะอยู่ที่บรรทัดที่
ใช่
ค่ะ
2นะครับนะฮะที่ถูกนี้ได้หมดเลย
ค่ะ 39 นี่ติ๊กถูกเยอะเลย
ครับ
มีมาเป็นจุดม่วงๆอยู่2จุดก็คือตรงว่างงานกับเงินชดเชย
อา
อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ได้นะคะ ตรงจุดๆนะคะ
ครับ
ซึ่งที่ไม่ได้ก็คือเรื่องของการว่างงานเพราะว่าว่างอยู่แล้ว
ใช่ ก็คือมีเจ็บป่วย
มีกรณีเจ็บป่วยนะคะหรือว่าเป็นกรณีประสบอันตรายด้วย
ครับ อา
นะคะ กรณีคลอดบุตร
ครับ
กรณีทุพพลภาพ
ครับ
กรณีตาย
อา
กรณีสงเคราะห์บุตร
ค่ะ
แล้วก็กรณีชราภาพนะคะ
ครับ อา ครับๆๆครับ
ได้แค่ 6 กรณีเองนะคะสำหรับมาตรา 39
ครับมีสายเข้ามาใช่ไหมครับคุณรังสีมาครับ
ใช่ค่ะมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ คุณกฎชกรอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
คืออยากจะสอบถามว่าอย่างเรามีอาชีพแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ คือมีสิทธิ์จะทำประกันสังคมได้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นอาชีพแม่ค้า
คุณกฎชกรเป็นแม่ค้า
ค่ะ
อยากจะทำประกันสังคมทำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อนนะคะ ไม่เคยทำงานเป็นมาตรา 33 ก็สมัครมาตรา 39 ไม่ได้ แต่สามารถที่สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้ค่ะ